มาอุ้ย วายไม่อยู่
อยู่
เอาดิ อยู่ดิ เอาดิ บึ้บ อุ้ย เฮ้ย โดน โอ้โหวิ่งไปนู่น สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมต๊ะตีแหลกอีกเช่นเคยนะครับ กับนี่ น้ำมอส ตีแหลก งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาตามหาปลาช่อนคลองด้วยเขียดสดกันอีกสัก คลิปนะครับ จากคลิปที่แล้วผลตอบรับ ดีเยี่ยมเลยครับ ว้าว 60 กว่าวิว โอเคครับ เมื่อกี้เตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ น้ำมอสกัดแล้ว นี่กัดแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมยังเตรียมอุปกรณ์ไม่เสร็จเลย มอสบอกกัดแล้ว อยู่ป่ะ เฮ้ยไปแล้ว
ตัวเล็กกัด
ไงตัวเล็กเหรอ เอ้า มาอุ้ย โอ้โห มีใครให้เล็กกว่านี้ไหมครับเนี่ย อ้าว
ไม่ต้องแกะ
มีใครให้เล็กกว่านี้ไหมครับเนี่ย ตัวเท่านิ้วชี้เลย วันนี้ก็จะมาเนี่ยนะหยอดริมตลิ่งครับ เพราะว่าไข่ค่อนข้างเยอะ อุ๊ย กัดแล้วครับ อุ้ย วัดไม่เข้าตัวเบ็ดนะครับ ไม้แรกเอาเลยครับ เฮ้ยน้ำหมอบอกกัดอีกแล้วนะ
น่าจะอยู่นี่นะพี่
ฮะ
อยู่นี่
ใช่เปล่า อยู่ปะ วายไม่อยู่
อยู่
เอาดิ อยู่ดิ เอาดิ บึ้บ อุ้ย เฮ้ย โอ้ของจริงครับ 2 แต้ม เช้านี้ นี่ครับ
นี่ตวงพี่
เอาเลย
นี่
เน้นๆนี่
ขึ้น ปากบน
เข้าปากถูกต้อง
Okay.
ใช่
ไป
เนี่ย
เฮ้ยกัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วครับ
ใกล้ขนาดนี้เลย
<laughs> กัดอยู่ริมตลิ่งเลยนะครับ ส่งมาก่อน ขย้ำขย้ำอยู่ กระตุ้นครับตึ๊กดึกดึกดึก
พาด
อ้าว
ลงงมดิพี่ งม
เฮ้ยกัดแล้วครับ ครับ มาวิ่งแล้วครับ โดน โดนครับมา โอ้โหได้เรื่องนะครับ นี่ปลดล็อกครับ มาด เฮ้ยกัดแล้ว กัดแล้วมอส ไปแล้วครับนี่ครับ สายวิ่งนะครับ เฮ้ยคายเหรอวะ โอ้โหวิ่งไปนู่น โดนอีกแล้วครับหนึ่งตัว ไงวัดว่าไง
แต่ตรงนั้นเลยพี่ปลาหนู
เฮ้ย ปู กินเขียด
เอาเขียดไป
ไอ้ ปูกินเบ็ด อุ้ย
นี่
อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว กัดตรงหน้ามึงเลยมอส ยังอยู่ไหมเนี่ย ย้อนย้อน ไม่อยู่อ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยอยู่เฉย <laughs> คิดว่าไม่อยู่วิ่งย้อน โอ้ตัวยาวบึ้ดเลย ปลาอะไรเนี่ยผอมโซเลย
ใช่งูเห่าอะ
หืม
ใช่งูเห่า
ช่อนงูสิงอะไรเนี่ย
นี่ไง
กัดแล้ว ขึ้นมากัดผิวน้ำอะไรเงี้ย
ขึ้นมาปุ๊บ พุ่งปุ๊บมาเลยอะ
เดี๋ยวนี้อยู่เปล่า อุ้ยอุ้ยอยู่ติดไม้ อ๋อดิ้นดิ้น น่าจะเกินไปแล้วล่ะ อ้าว
1 hour later.
โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับไม่ไหวแล้วตอนนี้ แดดแรงมากครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11 โมงแล้วนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนแล้วปลาก็ค่อนข้างกัดยากด้วยครับ ผมก็เลย ต้องพักไว้แค่นี้ก่อนผมก็ต้องขอขอบคุณน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้ผมนะครับทั้งที่คนที่ไม่กดด้วยผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผม ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ